รักอะไรอย่างนี้ นี่เพื่อนๆขอถ่ายรูปหน่อยสิ เธอจังสวยน่ารักอะไรอย่างนี้อุ้ยครับครับครับ โอ้ย คุบ คุบกบเฮ้ยอย่าหัวเราะนะ นี่นะคะเพื่อนๆคุ้มมากเลยคุ้มคุ้มอะไรคุ้มที่ตก <laughs> คุ้มที่หกล้ม คุ้มที่หกล้ม นี่ หกล้มตีลังกาได้เห็ดพอดีเลย เฮ้ยนี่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 มันใช่ไหมเนี่ยมันใช่ไหมเนี่ย นี่ มัน โอ้ยมนุษย์ เฮ้ยเห็ด มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาหาเห็ดกันจ้าวันนี้
เช้ามืด
<laughs> จะมองเห็นเห็ดไหมคะเนี่ย พา เอฟ ซี เข้าป่า
หาเห็ด
<laughs> มาตั้งแต่หกโมง
ตื่นตั้งตีห้า
<laughs> หน้าไม่ได้
คนเลยนะพี่ตา
หน้าไม่ได้ล้าง
พี่ไปข้างในก่อนลูก
ดูนะเข้าป่าไปจะเห็นไหมเนี่ยเห็ด แว่นตาก็ไม่ได้ใส่
มีไฟฉายมี
<laughs> ลืมใส่แว่นตา
มันดูแห้งๆนะพี่เนาะ
นี่จ้าเห็ดแต่ยายยังไม่เก็บนะคะนี่นี่ อันนี้เห็ดผึ้งแดงนะคะนี่ นี่นี่ มันทั้งนั้นเลยทำมากับฝรั่งฝรั่งเอาหมดนี่ เห็ดผึ้งแดง นี่ นี่แต่ยังนี่ มันทั้งนั้นเลยนี่ นี่ นี่ มันมันแก่แล้วแต่ถ้ามากับฝรั่งเพื่อนฝรั่งใหญ่เอาหมด ไปไปก่อนไม่หาเห็ดสวยๆก่อนไหนล่ะเพื่อนยายไปทางไหนแล้ว นี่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 แต่มันแก่แล้วอ่ะโอ้ยไม่ใช่เห็ดอะไร เห็ดอะไร เห็ดดีไม่เอา จะเอาเห็ดพิษ นั่นนั่นนั่นอีกอันหนึ่งเห็ดอะไรกี้ กี้เห็ดอะไรนั่น ส่องไฟ ส่องไฟฉายหาเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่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 เจอแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละเห็นไหม
ใช่ไหม
ใช่นี่เห็นไหมมันกำลังจะโผล่เนี่ย
โอ้นี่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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
นั่นแหละ หนูมองให้ดูดีๆมันกำลังโผล่
ดูดีดีเดี๋ยวจะมีรางวัล
จำไว้ป่านะพี่ตาถ้ามามาป่านี้ก่อนป่าเห็ดนี่ป่าป่าเห็ดนี่ป่าเห็ด
นี่ โอ้ยดูรีรี อีกมือหนึ่งไอ้มือใส่ถุงมือเอามือที่ไม่ใส่ถุงมือไปเก็บเห็ดโอ้ยโอ้ยนี่นะคะ
พี่ต้องเดินเป็นล็อกด้วยถ้าพี่เดินแบบเดินไม่เป็นล็อก
ไหนละมีดใหญ่
พี่จะหาไม่เจอ
กี้อย่านะไหนจะตัดเห็ดก่อน นี่ นี่ เฮ้ย ใช่ใช่เอาแต่เห็ดขาว เห็ดเห็ดไอ้นั่นมีอยู่แต่ยังไม่เอานี่ นี่นี่นี่ นี่ will ich nicht hier will ich nicht hier will ich nicht hier อืม Hier genug Pilze aber will ich nicht hier เฮ้ยถ่ายอะไรล่ะวิดีโอมัวแต่ถ่ายเดี๋ยวเขาก็เอาหมดสิ <laughs> นี่น่ารักจังเลยเพื่อนๆ น่ารักจังเลย ใช่ไหมเนี่ย นี่นะคะ อุ้ยตะมุตะมิ กำลังน่ารักมากเลย นี่จ้านี่จ้าน่ารักจังเลยตอนนี้มันมีแค่ ตะมุตะมิ นี่นี่นี่วันนี้เอาเห็ดผึ้งหวานนะคะ เห็ดผึ้งหวานนะคะเนี่ย แต่ดอกมันไม่ใหญ่กำลังตะมุตะมิ นี่ นะคะนะคะ นี่เพื่อนๆสวยสวยสวย เยต้าอยู่ไหนวะ อย่าไปหาคนเดียวเอาหมดนะ รอยายด้วย ปีนี้ตัดอย่างนี้เลยปีนี้ตัดอย่างนี้เลยปีนี้ นี่ ยายตาได้เต็มแล้วยายตา นี่เห็ดนี้เห็ดนี้ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพื่อนๆนี่ เห็นไหมหาแต่เห็ดโอ้ยหัก นี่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 อย่าเสียงดังเด้อเดี๋ยวเขามาช่วย แหกขี้หูเคตามาเก็บเห็ดตั้งแต่เช้า สองคน นี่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 เฮ้ยนี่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  มือจะขาวๆหน่อยนะใส่ถุงมือผิดข้างใส่ถุงมือผิดข้าง โอ้ยเนาะ นี่น่ารักจัง กำลังอร่อยนะเพื่อนๆนี่ ยายตาไม่เอาอันนี้จะเอาเห็ดขาว นี่เพื่อนๆน่ารักจังเลยเห็ดขาวนี่ นี่อุ้ย อุ้ยตะมุตะมิ เห็ดผึ้งหวาน มันไม่มีใหญ่นะเพื่อนๆอ้วนมันมีแต่ขนาดเนี้ย เพราะว่า ยังไม่เห็นมีดอกใหญ่เลย เพราะว่าเขาเก็บไปหมดแล้วมั้ง นี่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  นี่ นี่ ตะมุตะมิตะมุตะมิ ได้อู้นี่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 เพื่อนนี่ นี่ดูดิ มันยังอยู่ใน นี่ เอาหมด เอาหมด นี่ เดี๋ยวมองหาอีกเดี๋ยวมองหาอีก อุตส่าห์มาแต่เช้า ยังจะมีรอยคนตัดอีกเขามอง เห็นไหมมีแต่รอยเขาตัดนี่ เขามอง เฮ้ยนี่นี่นี่ เขามองตาดีแท้ นี่นะคะได้แล้วหนึ่งดอกตะมุตะมิ นี่นะคะ ตะมุตะมิ นี่สองดอกสองดอก แต่ว่าเรามันไม่ใหญ่อ่ะ นี่ นี่นี่นี่ มองหาอีกมองหาอีก มองหาอีก เยตาได้เต็มตะกร้าแล้ว นี่นี่นี่เพื่อนๆเจอแล้วเห็ดดอกนี้เห็ดสีดำนี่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 เห็ดสีดำโอ้นี่นี่ นี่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 โอ้ยวันนี้มาสองคนไม่ต้องกลัวใครแย่งเลย มาสองคน ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าตามองเห็ดนะเนี่ยกล้องวางไว้ตรงนี้ตามองเห็ด นี่ นี่เฮ้ย ใหญ่ น่ารักจังน่ารักจัง น่ารักเหมือนยายตะเลย นี่เจอแล้วดอกใหญ่ นี่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามัน <laughs> ยังไม่เคยเจอแบบว่าที่มันบานๆอย่างนี้แล้วนะ เจอแต่ว่าตะมุตะมิ นี่ <laughs> เอ้ยน่ารักเหมือนยายเลย ตรงนี้มันได้แสงมั้งมันเลยบานก่อน <laughs> โอ้ยปิดปิดปิด ปิดโทรศัพท์ยากไว้ใส่ถุงมือเดี๋ยวเอาถุงมือให้ขาดก่อนมันไม่ดับ นั่นนั่นนั่นนี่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 หุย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 เพื่อนอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียง โอ้ยเออตรงตรงที่สว่างสว่างมันมันได้เอาใครมาตัดตรงนี้โอ้ยตาถั่วแต่ ดูดินี่เห็ด นี่เห็ดนี่เห็ด นี่มีคนตัดตรงนี้นี่นี่มันเห็นอ๋อสงสัยเขาตัดเมื่อวานมั้งเพื่อนๆตัดเมื่อวาน นี่ เห็นไหมกำลังสวยเลย ยายปิดโทรศัพท์ยากเลยยายจะเจาะ จะต่อถุงมือก่อน โอ้ ดูนี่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 ดอกที่เขาหลงเหลือไว้นี่ถ้าเป็นปีที่แล้วยายเอาไปโรยไว้ในบ้านแล้ว <laughs> ไม่ขึ้นเลยไม่เห็นขึ้นร่องรอยเลยนี่ถ้าเป็นปีที่แล้ว ถ้าเป็นปีที่แล้วเอาไปแล้วนี่ปีนี้ไม่เอาแล้ว มาเก็บในป่าสนุกกว่า <laughs> เออเอาไปสะเพียบไม่ขึ้นเลย หาเห็ดได้ไม่เยอะสู้เยตาไม่ได้ก็เดี๋ยวจะเอาเศษอะไรไว้ข้างล่าง <laughs> เอาเศษอะไรไว้ข้างล่างแล้วเอาเห็ดไว้ข้างบนมันจะได้ดูเยอะๆเพราะหาสู้เขาไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนจะกลับเดี๋ยวก่อนจะกลับก็เอาเนี่ยเอาลูกสนนี่แหละไปยัดยัดไว้ข้างล่าง <laughs> ยัดไว้ข้างล่างให้มันดูเยอะๆเออ ไม่โชยตะกร้าเด้ออายเขา นี่เจอแล้วเพื่อนๆดอกใหญ่ นี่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 เห็นไหมถ้าหลงเหลือมายักสองสามวันมันก็จะใหญ่ขนาดนี้นี่เห็นไหม นี่ ขาเล็กของมันนี่ เห็นไหมโอ้ยหลุดโอ้ยหลุด ตัดก่อน ตัดก่อน นี่ เอาไปเลยเอาไปนำ เห็นไหมไอ้ดอกตะมุตะมิถ้ารอให้มันบานมันก็จะใหญ่อย่างเงี้ยนี่ นี่นะคะ อืมอย่างนี้เต็มตะกร้าไว <laughs> น้ำอยู่ข้างล่างเลยขวดน้ำ <laughs> ขวดน้ำ โอ้ยเนาะ <laughs> นี่นี่ไหนไหนโอ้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  ไหนล่ะเห็ดโอ้
เดี๋ยวไม่เห็นอีก
โน่โอ้โดนดูรอยเขาตัดไปแล้วนั่น
เขาตัดแล้วตะลุงเลยแหละคงไม่เห็นดอกนั้นใบไม้ปก
เอ้ย
รูก็เลยแหวก
ถ้าดอกอย่างนี้แป๊บเดียวเต็มตะกร้านี่นี่ นี่นะคะ มันเลยเลย
มันอยู่ใบไม้ปกต้องดูดี
ป่าอย่างนี้มันหายากนี่ ใบไม้มันเยอะ ทุกครั้งเลยถ้าเข้าป่าอย่างนี้มาเจอแต่เห็ดแก่เพราะว่า มันมองไม่เห็น นะ มันมีใบไม้เยอะ นี่ถึงจะมีรอยตัดก็หลงเหลือไว้ให้เราดอกหนึ่ง <laughs> ดูดิรอยเขามาตัดเมื่อกี้มีคนออกไปคนหนึ่งนี่มาแต่เช้ามากเลย คนเมื่อกี้น่ะ นี่นะคะถึงจะมีรอยตัดก็ยังหลงเหลือให้เราดอกหนึ่ง <laughs> มองหาอีก